งานทุกงานย่อมมีอุปสรรค
ย้อนต้นไม้บ่มี
งานดินก็ต้องแซะดินแหละพี่น้อง เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับเอาอีกแล้วพี่น้องทีมงานทีมงานจกงัด แซะแทะ ยกให้ทีมงานนี่รถ งานทุกงาน มุ่งกีด ศูนย์จุดเก้า ตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดสอง <laughs> นอกนั้นเป็นขี้ตมเป็นดินเหนียวเบิดพี่น้อง
เอ้ามึงคิดเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เหลือเหลืออยู่ ศูนย์จุดสอง มาเงึดคัก กับตันพงอ่ะจกเอาแต่ขี้ตมเนาะ จกเอาแต่ดินโป่งดินเหนียวไหมพี่น้อง
หน้าแม่ยาบ้านแบบบ่นี่นะ
อธิบายมาซิมันเป็นยังไง
คือคือมันเหนียว มันมีแต่ขี้ดินเหนียวเลย
คือมันเหนียว
มันเนืดมันเนืด
เบิ่งเบิ่งเอาโลดผู้ใดสโลปก็เฮ็ดได้สำนั้นล่ะ
สรุปก็สำนี้พี่น้องเพิ่นว่า
อืมมันมันเฮ็ดงามเอาสิเอาสเปค บ่ได้
นะ คือว่าซั่น
ดินเหนียวสิ
มันเหนียว
มัน มันมาเป็นงานขุดสระ
พี่น้อง
มันเป็นงานขุดเอาดิน
ดำสามคันครับ
แต่ขั้นสาม
อันสามบ่เห็น
มึงไปหยังก็บ่แล่นเรียนคือหมู่
<laughs> เออ คือบ่เวียนคือหมู่
หมู่เขาหมู่เพิ่นพาเฮ็ดจังได๋มึงก็เฮ็ดไปนำได้ไหม
เอายันยัน
ปานเจ้าของของก็ดอกกระเดียถอย
ตั้งลำถอยตั้งลำถอยบ่
ยันแน่ไฟแน่ครับ
เวียนคือหมู่ตัวหมู่เขาคิ้วเวียนเวียนจอด
มันตา
จอดคลองเก่า
มันซ่า กูไปดำกลับขึ้นมามึงยังถอยยอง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 อยู่
จอดคลองเก่าเพิ่นพาเฮ็ดตัว
เลี้ยวก็เลี้ยวก็ปืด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 เข้ามาเนาะ
เอารถแรงดิ เจ้าบุญคำ
โอ้ขนาดบอกกันได้เนี่ยว่าต้องเหยียบคันเร่งถอยนะมันออกฮอตเกียร์สองเนี่ยรถคันนี้
เอ้า
ก็คือเก่า
ขี่ออกมือเช้านี่เกียร์หนึ่งนี่แทบบ่ได้แตะโดดดงๆไหม
บ่ได้แต่เลยเกียร์สองก็บ่ได้แต่ผมบอกเลย
รถเราไหม ก็แน่นอนเนี่ยบัด
รถมันแห้งอย่างเนาะ
มันนี่เจอคนขับแฮงกว่าอีก
รถมันแห้งคน คนนึงไปเลี้ยให้มันนั่นนั่นนั่นลอดรถ
คนแห้งก็ลดเนาะ
บ่
ลอดรถมันแห้งกันซื่อ
สายเลีย
คนแห้งก็ลดเนาะ
เลี้ยหลอดเดียว
ขนาดคาดยังเลียจนพังและหีทรงพลังจะเหลืออะไร
เบ้ย เอาไหมดู
จำมาได้แล้ว
ขนาดคาดยังเลียจนพังและหีทรงพลังจะเหลืออะไร
อืม
เลี้ยคาง
<laughs>
เอาว่าข้างมาเตะกูเลยว่ากันส่งพลังปะนะ
มึงมึงมึง
คักพี่น้องโอ้ยบักแซกคักอีเดียเนี่ยบักแซกพลังใบเนี่ย คักแน่
เป็นอะไรอีส่งพลังวะว่าไอ้ผู้ไอ้ฟังด้วยล่ะ
อีทรงพลัง นี่บ่ล่างไหม
ฮะ
มาดมาดขาวได้หลายน่ะนะไหลเยอะเยอะออกน่ะ
ยอดเลยพี่
โอ้ยบอกจนบ่อยาก
โอ้โห
เว้ย เขาที่แบนข่อยดิ
เนาะ
ติดแดง
อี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 
เฮ็ดดีนะป้าเฮ็ดดีนะวะส่งได้หอยว่ะ
เจ็บดิ
โอ้ มึงมึงอันนั้นส่งพลังเป็นร่องนั่นสิเด้
เออ
โอ้แน่นอนแต่บักพลังใบนี่เนาะโอ้มึงยังของมันนี่แหละ
มันมักอีมันมักอี
เออเห็นสินะ
นั่นกูหังว่าละ
ซ้อซ้อสันซ้อ
เฮ็ดใจเฮ็ด
คักแน่พี่น้อง เอฟ ซี มันเบิ่งอยู่เด้อเฮ็ดหยังเว้าหยังกันระวังแน่เด้อ
มีทรงพลังสีเหลียอะไรสิ
อีตรงมาลัง
เออ
ตัว
อีกาบทรงพลังสีเหลียหยัง
อืม
ฮิ
อีอี
เดี๋ยวหิม
ตั้งฉายามันมาอยู่นี่ แซกสายเลีย แซกสายเบิร์นนี่เอามักแบบไหน เบิร์นหรือเบิร์นหรือเอีย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เร็วเร็ว
กี่บ่แล้วบ่ได้ใส่ดอกเจ้าน่ะ
อืม
มอดรถเดีย
ก็โยมย่าย่านี่เลยแล้ว คอยเก็บขี้เว้ย
โอ้ยน้ำเหนียวเลย
กินน้ำแต่เนื้อ
พูดพูดพูดพักกันไปใส่พุ่นน่ะเขายกขานะพุ่น
ของแท้ พี่น้องโอ้ยเหนียวอีหลี
ได้หรือ
เหนียวคักว่ะ
เสียมด้วย
อืม
ด้ามเสียมฟาดคนมามันสลบเลย
เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
เจียนกะเขากะบ่
เอากะเปลี่ยนกะกัน
โอ้ยเครื่องมือเขากับ ท่านได้มาเนาะ ปานก้นนี่ปูหมดแล้ว หาหาหูบ่เจอเนี่ย เหนียวอะไร
สิบแปดปีใหญ่ปานนี้มี ผลไป
ไม่ไป เอ็มอาญะ
อ่า คักเนาะอันนี้เว้าอ่ะ
ดีเด้อกูฟาดแท้เด้
เวลานี้ตลกกิ้งลงหุ่น
อันนี้เว้าอ่ะแน่ เออเจ้ มักคักแนวนี้ หงายลงหันนู้นสิ
บ่บวชนอนแนวนี้นะ แล้วบ่มักแนวนี้ไปบวชแล้ว
หงายลงนี่พี่น้องมึงมันสิเป็นจังไดเนี่ย อืม
หลวงพ่อบัตรซีอยู่ดิ
โอ้ย อีกนี้เนาะอีบ่ได้เป็นอีหยังนะ ไปบวชได้หยัง พ้องสิพาบวชดิผู้ใดนอว่านั่น ไม่ใช่ไทย มึงบวชที่หยังพอมึงตายแล้วว่ะ น้องแม่นแล้วแล้วเรียกอื่นได้อยู่เนาะหนีไปบวช
เอาเอามันขึ้นโยกไปเลย โอ้ลมแห้งมานั่นบ่
ต้องอย่าว่าลม ต้องอย่าว่าว่างเพียง เองไง
คักแน่เหนียวกับเหนียวพูดเหนียวพูด
แท็กแท็ก เอาที่ บักลาไปนอนเนี่ยไอ้จะลองบุกกีบุกกีนึง ดักดินไปว่างถมมึงสิติงเลยบ่
บ่ได้
บ่ได้นี่
วางติงได้ไหม วางได้ติงได้ไหม
จริงบ่ได้คันคันเรียนหลายผมก็ติดกำท่าจริงบ่ได้
วางวางติงได้ไหมลองมึงก่อนไป
บ่บ่บ่
เอามาลองกันนะ
อย่าลอง
กูว่าซ้ำนี่กูว่าเลิกซ้ำนี่ว่าถือกินนะซ้ำเนี่ย
ไอ้อย่าไปตัว
มันเดือดกินแล้ว
ยังมาหาคืนกันลงนะวะ
เดี๋ยวเอาน้ำมันกิโลมาทา น้ำมันกิโลน้ำมันกิโลมาทามันจังบ่
มันเป็นแบบไรมันกิโลบ่เคยได้ยิน
เอาน้ำมันเครื่องเก่านะ มันจังบ่ติด
โอ้โห
ห้อยห้อยห้อยตาก็ถือเม็ดมาครับ ไม่เป็นยังไม่เป็นยังไม่เป็นยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ย่านกันเดี๋ยว
โอ้ยบ่ได้สูบมาสูบยามาดอก
บ่ลึกหรอกบ่ลึกปานใด
พ่อพ่อพ่อค่อยว่า
ตำนี้ล่ะแต่ว่าสียามมันกว้างไป
ว่างเมียดว่างเขา พ่อพ่อจากันพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะ ใจบ่ดีสิ
มันเมาซ่าเรียนเหรอเนี่ย
ได้หลายเนาะ ได้จากรถได้พอ
มาแมวเซ็ต
เอาสูงมาเลยเลยพ่อ ฮะ สูงมาเลยเลยครับ
สำนั่นละ มันปัดลงสำนั่นละเพิ่นว่ากะน้ำไหล
ทอดทอดทอดรักนะสิ
แม่นครับ
ดินดินพวกนี้นี่จะไปตั้งเลยสิ
บ่บ่ออก ได้เท่าใดเท่านั้นสะคือเต็มนี่ปั๊บสะได้เท่าใดเท่านั้น
เออเออท่านเอาซุ้มนี่หย่อมา
เออหย่อมาแล้วคันบ่พอก็เปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อย
ครับ โอ้ยมันบ่หากินขึ้นมาตัวน่ะ
นั่นออกเพิ่นมักสั้น
เป็นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้นาเลย
ครับ
บ่คันบ่คันดินงามพอโอ้ยได้โลบอกไงยางงามเลย
คือคือเปิดมาเลยได้เท่าใดเท่านั้นพอพอก็เปิดต่อไปอีกสินะ ความลึกก็ซ้ำนี่นะไม่ต้องเอาลึกหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคันพ่อแล้วมันสิมาจะสี่ถึงสามโอ้ศิลปะงามเด้อเนาะ
อืม แล้วแต่มันก็ไปตามที่มันละ
บัดนี้พ่อบัดนี้สิสากสิสากออกจังหน่อยให้เป็นซ่านตั้งศาลาอยู่หม่องนี้บัดโอ้แกม
แซกก็ไปเก็บแซก
อ่าขนาดมันโดนเราแม่มันยังซุ่มยังเหนียวอยู่แม่ดินไหม เอาครับพี่น้องลุยงานต่อกันครับผม ทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ โอ้ยขัดแง่ได้ลูกน้อง สายเบิร์น สายเบิร์นของแท้ ไปกินน้ำไปกินน้ำ สายเบิร์นของแท้ครับผม งานทุกงานมีอุปสรรคครับ แต่มันราบรื่นเลยก็เป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย
เวลาเพื่อนก็มึนตัวเนาะ
อืม ราบรื่นมันก็แซบแล้ว หาเว่า แซบบ่ได้กินแล้วมันลื่นหรอมันมืนออกอ่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนครับผม
ไปไทยห้าร้อยขั้นใดมามีกระสุนเขา
สวัสดีครับ มากดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามกดสับตะไคร้ให้ด้วยเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ
ครับนี่เขาเจ้าไปหักเอากับตะไคร่นะ
เอาหักเอาเตี๋ย
ครับ
เอาแล้วไป
ไปโลด